หมุนคลายน็อตยึดฝาครอบเฟืองออก โดยให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นหมุนน็อตตั้งโซ่เข้า หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนไปจนกว่าโซ่จะตึง เมื่อโซ่ตึงแล้ว หมุนน็อตยึดฝาครอบเฟืองเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใส่แบตเตอรี่ จากนั้นกดปุ่ม safety แล้วกดไกเพื่อให้เครื่องทำงาน เมื่อเครื่องทำงานแล้ว ก็สามารถนำเลื่อยไฟฟ้าไร้สายไปใช้งานได้เลย โดยสำหรับการตัดกิ่งไม้ ให้ทำการวางเลื่อยลงบนไม้ ให้ไม้อยู่ชิดกับตัวเลื่อย แล้วกดเลื่อยลงตัดไม้ให้ขาดได้เลย สำหรับการตัดตกแต่งกิ่งไม้บนที่สูงก็สามารถทำได้ โดยทำการต่อด้ามจับ และที่บริเวณข้อต่อด้ามจับจะเป็นปลั๊กอยู่ สามารถเสียบเข้าได้เลย จากนั้นทำการกดล็อกไว้ โดยการต่อด้าม สามารถเลือกความยาวได้ตามต้องการ เมื่อต่อด้ามเสร็จแล้ว ใส่ตัวเครื่องเข้ากับฐาน ใส่แบตเตอรี่เข้ากับด้ามจับ จากนั้นกดปุ่ม safety แล้วกดไกที่ด้ามจับเพื่อให้เครื่องทำงาน เมื่อเครื่องทำงานแล้ว ก็สามารถนำเลื่อยตัดกิ่งไม้บนที่สูงได้เลย โดยการตัดกิ่งไม้บนที่สูง ให้วางตัวเลื่อยลงบนไม้ ให้ไม้อยู่ชิดกับตัวเลื่อย แล้วดึงด้ามจับลง ตัดไม้ให้ขาดได้เลย และเมื่อใช้งานเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงเสร็จแล้ว ถอดแบตเตอรี่ออกจากมือจับ ถอดเลื่อยออกจากฐาน ปลดล็อกข้อต่อด้าม แล้วดึงด้ามออกจากกัน จากนั้นเช็ดทำความสะอาด ด้วยผ้าชุบด้วยน้ำสบู่ เสร็จแล้วก็นำเลื่อยเก็บได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีตึงโซ่เลื่อยไฟฟ้าไร้สาย และวิธีใช้งานเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงโอซูกะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ